เราลงไปเล่นสนุกทำในสิ่งที่เราจะช่วยกันได้ทำให้เต็มที่ นะครับทำให้สุดไปให้สุดโอเคไหมอยากชนะนะครับไปพร้อม 1 2 3
ผมต้องการที่แบบจะให้ทีมชนะแบบไม่ได้อยากจะแพ้แล้ว
เต็มที่ก็เต็มที่แล้วมันแบบก็หลายทัวร์นาเมนต์แล้วที่เราผิดหวังตลอดเลยแต่พอรอบเนี้ยมันจะเอาเต็มที่กว่าเดิมจริงๆอ่ะมันพร้อมที่จะใส่ทุกอย่างจริงๆ
เอาสิ่งที่เราลุยกันมาเอามาใช้ DNA ของความเป็น winner นะครับเอามาใช้การสู้ไม่ถอยเอามาใช้ มันถึงเวลาที่เราต้องมาทำเรื่องแบบนี้แล้วไปให้สุดลองดูซิว่าเมื่อเราทำเนี่ย ทำเต็มที่เราทำเต็มกำลังเราไปกันถึงไหน
มัน มีความรู้สึกที่แบบ กายมันร้อนใจมันร้อนมันแบบพร้อมขนาดนี้ที่มันจะลงไปสนามทุกแมตช์ทุกวินาทีมันไม่เคยขนาดนี้มาก่อนเลย
ความ กระหายชัยชนะผมว่า มันเยอะครับ เมื่อไหร่ที่แบบรู้สึกอยากจะชนะหรือว่า มีความมั่นใจมันก็จะไม่กลัวใครเลยผมแบบ กองหน้าคนไหนปีกคนไหนผมก็พร้อม
คือประเด็นของการอยากชนะ คุณกำลังสอนให้เด็กมีความโลภหรือเปล่า สถานการณ์นี้มันคือ competition มันคือการแข่งขันน่ะการแข่งขันต้องมีเป้าหมาย คุณกำลังเรียนรู้ความเป็นนักสู้ คุณก็ต้องใส่หัวใจของนักสู้จะมาเล่นเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะไม่ได้ แสดงว่าเรากำลังไม่ได้สอนเด็กบนสถานการณ์จริง
รอบนี้ทุกคนช่วยกันเล่นทุกคนเต็มที่ รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็อยากชนะครับ
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะพยายามขนาดนี้พอเห็นเพื่อนๆมีความตั้งใจจะชนะให้ได้ทำให้ผมพยายามที่ว่าจะทำทุกอย่างให้ มีประโยชน์กับทีมให้มากขึ้นครับ
ผมเป็นพวกที่แบบค่อนข้างไม่ค่อยชอบฝืนตัวเองเท่าไหร่การแข่งครั้งนี้ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันถึงฝืนได้มากกว่าเดิม อาจจะเป็นแบบเพื่อนร่วมทีมที่มันแบบช่วยกันขยันช่วยกันผลักดันกันไปข้างหน้าทำให้แบบทีมมันค่อนข้างที่จะมีบรรยากาศร่วมให้แบบฝืน
นี่ผมคิดว่าเหมือนเรากล้าทำแล้วก็ กล้าใช้ในสิ่งที่ตัวเองมีมากขึ้น ในแมตช์ทัวร์นาเมนต์เนี้ยที่เรามาเล่นอ่ะ มันมีความเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นเป็นทีมเดียวกันมากขึ้น ในหลายๆเหตุการณ์อย่างเช่นแบบเราเสียประตูไวหรือว่าทำผิดพลาดเราก็คอยให้กำลังใจกันไม่ได้โทษกันเหมือนแรกๆมันคอยช่วยกันตลอด
คือปกติเรามารายการอะไรแบบนี้เราแบบไม่ค่อยชนะแบบมากสุดเสมอ มาวันที่2ก็แบบเสมอแล้วก็ชนะเลยก็แบบดีใจมาก ความมั่นใจมันเยอะแล้วก็แบบใจทุกคนแบบสู้มาก
อยากจะขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเล่น ถึงเราจะเจ็บแต่ว่าเราก็พยายามเล่นพยายามสู้จนเราสามารถชนะได้เราไม่ได้แค่แพ้ตลอด
ดูจากภาพรวมถ้าผมพูดตรงๆก็ เรายังซ้อมน้อย เรามีเวลากันค่อนข้างน้อย
พอมาแข่งอ่ะมันมีเรื่องของความกดดันเข้ามาด้วยแล้วก็คู่แข่งด้วย มันทำให้เราเหมือนแบบว่าทำอะไรไม่ถูกเราไม่สามารถแบบ คิดได้ว่าเราจะเล่นยังไงเราจะ action ยังไง เราจะคิดยังไงเราจะวางเท้ายังไงมันทำให้เห็นว่าในบางจุดที่เราซ้อมมันความเข้มข้นมันไม่มากพอ
เหนื่อยมาด้วยกัน นะครับเจ็บมาด้วยกัน แพ้ด้วยกันเสมอด้วยกันชนะด้วยกัน ระหว่างเกมเนี่ยเราแสดงออกถึงหัวใจของนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนรุ่งอรุณนะครับเล่นเต็มที่ สู้เต็มกำลังไม่เอาเปรียบคนอื่น นะเรื่องแบบนี้แหละ ที่เรากำลังจะส่งต่อมาให้เด็กๆครูช็อกเชื่อว่ามันจะไม่ได้มีประโยชน์เรากับเราแค่อยู่ในสนาม
แบบก็มีแพ้มีชนะก็มีประโยชน์มากครับได้เห็นแบบข้อบกพร่องของตัวเองครับ ทำให้รู้สึกว่าอยากแบบเก่งฟุตบอลมากขึ้นก็อยากซ้อมมากขึ้นครับ
รายการนี้ ทำให้ได้รู้ว่าเราก็พัฒนาขึ้นไม่ใช่แย่ลงผมก็อยากจะซ้อมมากขึ้นเพื่อให้ทีมได้ไปไกลมากกว่านี้ครับ
ผมอยากให้กำลังใจแล้วกันแบบว่าใครที่กำลังแบบเสียใจที่เพราะว่าแพ้อยู่อ่ะก็ มันผ่านไปแล้วแล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วก็รายการหน้าเราก็ไปพยายามแล้วก็เต็มที่กันใหม่ครับ
มา Roong Aroon มากอดคอมา โอเคพี่สอนไป 1 2 3 ลงอรุณ